เกิดเป็นแมวนั้นมันสบายออก ลองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คนปอบ เวลามึงร้องมึงก็จะกินข้าว กูบอกเลยตังค์กูไม่ค่อยมี เกิดเป็นแมวนั้นมันสบายออก ลองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คนปอบ เวลามึงร้องมึงก็จะกินข้าว กูบอกเลยตังค์กูไม่ค่อยมี เกิดเป็นแมวนั้นมันสบายออก ลองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คนปอบ เวลามึงร้องมึงก็จะกินข้าว กูบอกเลยตังค์กูไม่ค่อยมี เกิดเป็นแมวนั้นมันสบายออก ลองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คนปอบ เวลามึงร้องมึงก็จะกินข้าว กูบอกเลยตังค์กูไม่ค่อยมี เกิดเป็นแมวนั้นมันสบายออก